สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนครับ หรือน้ำยาข้าวปุ้นครับ เฮ็ดได้ง่ายๆแซ่บๆเด้อครับ มื้อนี้สิพาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนตีนไก่เด้อครับ รับรองแซ่บจัดจ้าน ที่เด็ดแน่นอนครับพี่น้อง วัตถุดิบก็บ่มีหยังหลายครับ ตีนไก่ อกไก่ ซี่โครงไก่ครับ ส่วนเครื่องก็ข่า ตะไคร้ กระชาย ใบมะกรูด หอมแดง กระเทียม พริกสด พริกแห้งครับ ผักก็สิใส่ผักชีลาวกับต้นหอมเด้อครับมื้อนี้ มาเริ่มเฮ็ดกันเลยเด้อครับ อันดับแรกเราก็ทุบตะไคร้ทุบข่าครับ ตามด้วยหั่นต้นหอมไว้ครับ ตามด้วยผักชีลาวครับ ส่วนรากเราสิเอาไว้ถ้าต้มแล้วก็ตำเป็นเครื่องนะครับ อันดับแรกเราก็ตั้งน้ำให้เดือด ใส่ข่า ตะไคร้ รากผักชีครับ ตามด้วยกระชาย ใบมะกรูดครับ พริกครับ พริกสดพริกแห้งนั่นล่ะครับ แล้วก็ใส่หอมแดงกระเทียมครับ แล้วก็ตามด้วยเกลือนะครับพี่น้อง ต้มให้น้ำมันเดือดพู้นล่ะครับ แล้วเราเอาโครงไก่ลงครับ อกไก่ครับ แล้วก็ตีนไก่ลงต้มเด้อครับพี่น้อง ต้มไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ต้มจนว่าไก่สุกพู้นล่ะครับ หลังจากนั้นเราค่อยมาตักแยกออกครับพี่น้อง ส่วนอกไก่ผมก็สิเอาไปตำกับเครื่องแกงเด้อครับ ส่วนซี่โครงก็สิเอาไปแยกส่วนครับพี่น้อง ไว้ถ้าใส่ต้มคือเก่าหั้นล่ะ ส่วนตีนไก่ก็สิตุ๋นด้วยไฟอ่อนอ่อน ท่าเวลาเราตำเครื่องแล้วครับ นี่ครับอกไก่ครับซี่โครงไก่ครับเครื่องแกงครับ เครื่องแกงก็บ่มีหยังหลายครับ ตำอันที่เราต้มไว้ล่ะครับ กระชาย พริกแห้ง หอมแดง กระเทียมครับพี่น้อง แล้วก็รากผักชีลาวครับ ส่วนกระชายผมสิเด็ดส่วนหัวออกเด้อครับพี่น้อง บ่มีหยังดอกครับ มันตำแหลกยากครับพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็ตำเลยเด้อครับ ตำไปเรื่อยเรื่อยครับ ต่อไปเราก็ไก่เย็นแล้วเราก็มาฉีกอกไก่เด้อครับพี่น้อง ฉีกเป็นเส้นเป็นเส้นเลยอกไก่ ฉีกแล้วก็ตำใส่เครื่องแกงนะครับอกไก่ ส่วนซี่โครงไก่ครับ มาแยกเอาส่วนกระดูกออกครับ อันใดที่เราว่ามันกินยากเราก็เอาออกล่ะครับ คันผู้ใดบ่อยากใส่ซี่โครงไก่ก็เอาอกไก่ใส่เพิ่มอีกก็ได้เด้อครับพี่น้อง เราก็ฉีกเป็นเส้นคือกันครับ หลังจากนั้นเราก็เอาอกไก่มาใส่กับเครื่องแกงครับ ตำต่อไปครับพี่น้อง ตำให้มันแหลกละเอียดเข้ากันดีเลยนะครับพี่น้อง ตำไปเรื่อยๆเลยครับ นี่ครับเอาประมาณนี้แหละครับพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็ตักใส่ถ้วยพักไว้ครับ ตำเครื่องเสร็จแล้วเราก็เอาโครงไก่ลงมาต้มครับพี่น้อง ต้มไปเปื่อยเลยครับ ตามด้วยเครื่องแกงครับ มื้อนี้เสียดายส่วนที่ตำอยู่ในครกครับ ใส่น้ำล้างครกไปนำ ตามด้วยเครื่องแกงที่ตำไว้ครับพี่น้อง ตีๆให้มันแตกกันละลายเข้ากันเลยนะครับ เข้มข้นมันได้กินบ่ครับพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็มาปรุงกันเลยนะครับ ใส่ผงชูรสครับ แนวมัก ตามด้วยน้ำปลาร้าครับพี่น้อง น้ำปลาครับ คนๆแล้วเราก็ชิมเบิ่งนะครับ ปรุงรสตามมักล่ะครับ ผมใส่น้ำปลาร้าอีกจักหน่อยหนึ่งก่อน ชิมครับ รสชาติพอดีแล้วเราก็ใส่ผักเลยนะครับพี่น้อง ใส่ผักชีลาวครับ ตามด้วยต้นหอมครับ คนๆให้ผักมันจมแล้วก็ปิดไฟเลยนะครับพี่น้อง ถือเป็นอันว่าเสร็จแล้วครับ เข้มข้นแซ่บแน่นอนครับพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อครับ